สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็พอพบกับนัทนะครับสำหรับ Tower of Fantasy นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าแบนเนอร์ต่อไปที่เราจะได้นะครับก็คือจะเป็น Frigg นั่นเองนะครับซึ่งนัทคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะ hype เกี่ยวกับ Frigg มากๆนะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมานำเสนอข้อมูลนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการจัดทีมของ Frigg ง่ายๆนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเตรียมตัวแล้วก็เตรียมทีมได้ณวันนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นว่าเฮ้ยถ้าเราจะเล่น Frigg combo ทีมน้ำแข็งเราควรที่จะมีตัวอะไรบ้างนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับสำหรับทีม Frigg เนี่ย Frigg เดี๋ยวนะจะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ skill ของ Frigg ก่อนนะครับ Frigg เนี่ยเป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัว buff นั่นเองนะครับซึ่ง buff ของ Frigg เนี่ยจะเป็น buff ทั้ง Attack แล้วก็ buff ทั้ง Shatter Damage นั่นเองครับ ซึ่งทำให้ Frigg เนี่ยมีความสามารถที่ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ในมุมมองของนัทนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Nemesis นะครับ ก็คือเป็นตู้ณตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นตู้สายฟ้านั่นเองครับ Nemesis จะเป็นตัวเหมือนกับอ่าเป็นตัวกึ่ง support ใช่ไหมเป็นตัวกึ่ง support แล้วก็เป็นตัวเหมือนกับ damage นิดๆนะครับ แต่ความสามารถของ Frigg ไอของ Nemesis เนี่ยซะส่วนใหญ่จะเป็นที่ heal แล้วก็เป็น passive damage ที่เราปล่อยเสาแล้วก็ทำ damage ออกมาถูกต้องไหมครับ แต่ในของ Frigg เนี่ยจะมีตำแหน่งที่ดีกว่านั้นก็คือ จะเป็นส่วนผสมของเขาเรียกว่าของซาเมียกับของเนเมซิสนะครับ ซึ่ง damage อาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่าซาเมีย แต่สามารถทำ damage ได้ดีมากๆเลยนะครับ และ ความสามารถของ Frigg ก็คือจะเป็นตัวเหมือนกับ buff damage นั่นเองครับ buff damage ให้กับทีมน้ำแข็งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น damage ตีธรรมดา รวมถึง damage โจมตี หรือ damage ทำลายเกราะนั่นเองครับ ซึ่งทำให้ Frigg เนี่ยเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ synergy ดีมากๆในทีมน้ำแข็งนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ต้องการเหมือนกับซับกึ่ง support เวลาเล่นเราสามารถที่จะหลบได้แล้วก็เคลียร์นู่นนี่นั่นได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาเราเหมือนกับไต่หอคอยไปหลังๆอ่ะบางทีการเอาตัวรอดหรือว่า survivability อ่ะไม่ได้มีความจำเป็นมาก ส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่กับเฮ้ยเพื่อนๆสามารถที่จะฆ่ามอนแล้วก็กระโดดหลบแล้วก็ทำ damage ได้เยอะแค่ไหนมากกว่าถูกต้องไหมครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น key หลักนั่นเองอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทีมของ Frigg เนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่ะเพื่อนๆอาจจะไม่ไม่ไม่ทราบใช่ไหมคือนัทอ่ะเป็นคนที่เล่นซึบาสะมาตั้งแต่ day one แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเอ่อนัทไปดู tier list แล้วก็ซึบาสะเนี่ยถือเป็นตัวอะไรที่ดีมาก และซึบาสะเนี่ยจะเป็นเหมือน core สำคัญ และเป็นตัวน้ำแข็งตัวที่ สาม ที่เราสามารถที่จะเล่นอยู่ในทีมน้ำแข็งได้นั่นเองนะครับอ่ะก็คือพูดง่ายๆนะครับเราจะมี buffer สองตัวก็คือเป็น Frigg แล้วก็เป็นซึบาสะนั่นเองนะครับทำให้ damage ของเราเนี่ยบูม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 เยอะขึ้นไปมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการจัดทีมของ Frigg เนี่ยเราควรที่จะจัดทีมยังไงเดี๋ยวนั้นจะเปิดใน tier list นะครับส่วน combo ในการเล่นการ rotate skill การทำ damage เดี๋ยวน่าจะอธิบายตอนท้ายคลิปนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับทีมแรกเราจะเอา Frigg นะครับเป็นตัวยืนถูกต้องไหมอันนี้เพื่อนๆดูตามนะนะไม่ได้ไม่ได้แบ่งเป็น tier list ว่าเอ้ยอันไหนเก่งกว่านะครับ Frigg เนี่ยนัทบอกแล้วว่าอยู่ใน role ของอ่าเป็นแนวเหมือนกับ buffer แล้วก็เป็นแนว damage ก็คือเป็นตัวที่จะออกมาตีมากที่สุดก็คือทำหน้าที่เหมือนซาเมียนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นก็คือพูดง่ายๆถ้าสมมติเราทำลายเกราะ monster แล้วถูกต้องไหมครับ Frigg เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เก็บเกจและทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับก็คือพูดง่ายๆออกมาตีแทบจะตลอดเวลาพอเก็บเกจเต็มแล้ว monster มีเกราะก็สลับเอาตัวตีเกราะมาคำถามก็คือนะครับทีมน้ำแข็งเราควรที่จะเอาตัวไหนมาตีเกราะถ้าเพื่อนๆคิดอยู่แล้วนะครับทีมน้ำแข็งนะตอนนี้นะครับมีตัวเดียวที่สามารถที่ทำลายเกราะได้ดีถูกต้องไหมก็คือ เมอเรียลนั่นเองนะครับและเมอเรียลเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับเพราะเพื่อนๆสามารถที่จะทำลายเกราะแล้วก็เป็นแท้งไปได้ในตัวด้วยนะครับและเมอเรียลเนี่ยทำหน้าที่ผสมผสานและ synergy ที่ดีมากๆเพราะอะไรครับถ้าเพื่อนๆปลดเมอเรียลหนึ่งดาวถูกต้องไหมเมอเรียลมันจะสามารถ heal ได้นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูความสามารถของเมอเรียลกันดีกว่านะครับเราสามารถเมอเรียลเนี่ยถ้าเพื่อนๆปลดหนึ่งดาวแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆสามารถที่จะ heal ได้นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมก็คือพูดง่ายๆทุกๆ ครั้งที่เมอเรียลเนี่ยทำลายเกราะของ monster นะครับถ้าสมมติเราทำลายเกราะห้าตัวใช่ไหมครับมันก็จะ heal ห้าครั้งก็คือ ตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือ heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดของเรานั่นเองก็คือ heal แทบจะเต็ม คือเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องมีเนเมซิสหรือมี heal ในทีมเลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นความสามารถพิเศษที่ทำไมเมอเรียลกับ Frigg เนี่ยเป็น สอง ตัวที่ synergy ได้ดีโคตรๆนะครับและยังไม่พอนะครับเมอเรียลยังมี skill นะครับถ้าเพื่อนๆปลดหนึ่งดาวนะทำให้เหมือนกับโจมตีเกราะได้แรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์โกงมากๆเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมและไม่พอนะถ้าเพื่อนๆปลดเมอเรียลสามดาวนะครับเพื่อนๆสลับตัวละครใช่ไหมเพื่อนๆจะได้เกราะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดก็คือพูดง่ายๆเพื่อนๆแทบไม่จำเป็นจะต้องมี heal เลย และถ้าเพื่อนๆปลดปลดหกดาวนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพื่อนๆแทบจะเป็นอมตะเลย และก็เพื่อนๆจะไม่โดน ซี ซี คือเพื่อนๆจะไม่โดน slow เพื่อนๆจะไม่โดน slow จะไม่โดน knockback เลย พูดง่ายๆคือเวลาเราตีตีมอนเนี่ย เวลา monster ตีมาหรือใช้ skill มาเราจะเหมือนติด ชะงักอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเพื่อนมันมี ซี หก ของเมอเรียลเนี่ย เพื่อนๆเป็น God Mode เลยนั่นเองครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเมอเรียลถึงดีมากๆเลยนะครับ และดีถ้าคิดว่าเป็นตัวทำลายเกราะที่ดีที่สุดในทีมน้ำแข็งนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูต่อไปเรามีตัว damage แล้ว เรามีตัว buff แล้ว เรามีตัวทำลายเกราะ แล้วก็มีตัวเหมือนกับ semi support แล้วอย่างเมอเรียลก็คือเป็น heal นั่นเองครับเราต้องการอะไรครับ เราแทบไม่ต้องการอะไรเลย เราเราต้องการทีมหรือว่าตัวละครนั่นเอง ที่มา support damage ของ Frigg นะครับ จะเป็นอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือจะเป็นซึบาสะนั่นเองนะครับซึบาสะเนี่ยนัทพูดไปหลายรอบแล้วนะ ตอนแรกซึบาสะเนี่ยไม่เก่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมี bug เกี่ยวกับ skill ultimate อยู่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าซึบาสะเก่งยังไงนะครับ แต่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องปลดอย่างต่ำหนึ่งดาวนะ ถึงจะเก่งก็คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นซึบาสะนะ เพื่อนๆเล่นซึบาสะก็คือเวลาเพื่อนๆกด dodge ปุ๊บแล้วเพื่อนๆยิงธนูออกมานะครับ ทุกๆ ครั้งที่ธนูโดน monster นะครับ เพื่อนๆจะได้ buff damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ย เออ ได้ buff damage ห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ stack ได้ สาม ครั้ง ก็คือพูดง่ายๆเพื่อนๆจะต้อง dodge ยิง dodge ยิง dodge ยิง ครบ สาม รอบ แล้วเพื่อนๆจะได้ buff damage เพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์แรงมากๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปลด สาม ดาว เพื่อนๆจะยิงออก สาม ลูกทันทีอย่างนั้น เห็นไหมและถ้า สาม ดอกเนี่ยมันโดน monster เพื่อนๆก็จะได้ สาม stack ทันที เพื่อนๆไม่ต้องจำเป็นจะต้องมาหลบ สาม รอบโอเคไหมคือดีมากๆเลยนะครับ และยังไม่พอถ้าเพื่อนๆปลดเยอะขึ้นไปอีกนะครับ อย่างเช่นปลด หก ดาวนะครับ สำหรับซึบาสะนะ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันที โคตรโกงเลยนะครับ เออ โคตรโกงเลยนะ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ เพื่อนๆยิงปุ๊บนะครับ เพื่อนๆจะได้ทันทีนะครับสาม stack และเพื่อนๆยิงอีกปุ๊บสองรอบ เพื่อนๆก็จะได้ครบห้า stack ทันที แต่ถ้าเพื่อนๆยิง headshot อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวนะจะยิง headshot ให้ดูนะ ถ้าเพื่อนๆยิง headshot ครับ ตุ้มอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆจะได้ห้า stack ขึ้นมาทันที ไม่มีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้น นั่นเองนะโอ้โหแบบ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับสำหรับซึบาสะนะ เป็นถือว่าจะทำให้ damage ของเขาเรียกว่าอะไรนะ damage ของ Frigg เพื่อนๆเนี่ยทะลุโลกและทำให้ damage ของน้ำแข็งเนี่ยเป็นอะไรที่โคตร โอ พี และเป็นอะไรที่สุดยอดสุดๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นทีมที่ดีที่สุดของทีมน้ำแข็งนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถามนัดว่าเฮ้ยถ้าสมมติเพื่อนๆไม่มีทีมตามนี้ควรจะจัดยังไงนะครับ อย่างต่ำเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ในมุมมองนัดนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาอ่าถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่มีเมเรียลแต่นัดคิดว่าเมเรียลเป็นอะไรที่แบบ must have อ่ะเพื่อนๆก็เอาคิงเข้ามาแทนเมเรียลได้ถูกต้องไหมครับอ่ะเอาคิงเข้ามาแทนเมเรียลได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีคิงเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาชีโร่มาได้ชีโร่ก็ดีเหมือนกันนะครับชีโร่มี skill หนึ่งถ้าเพื่อนๆปลดหนึ่งดาวมันจะทำให้เพื่อนๆโจมตี monster แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นทำลายเกราะและโจมตีธรรมดานั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีฮิวมาอยู่แล้วจะเอาฮิวมามาก็ได้นะครับแต่นัดไม่ค่อยแนะนำสำหรับฮิวมาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า นัดมองว่าตัวที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นเมเรียลรองลงมาก็จะเป็นคิงแล้วก็ชิโร่นั่นเองนะครับอยู่ใน tier เดียวกันนั่นเองนะอันนี้ในมุมมองของนัดนะครับอ่ะโอเคและการจัดทีมต่อไปถ้าสมมติเพื่อนๆไม่มีซือบาสะล่ะเพื่อนๆควรจัดอะไรถ้าเพื่อนๆไม่มีซือบาสะใช่ไหมครับเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้ครับ <laughs> อันนี้พูดจริงๆเลยเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้เพื่อนๆจะใช้เซโร่จะใช้อะไรก็ได้แต่นัดกลัวว่า damage ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะไม่พอมันจะไม่พอในการลงแบบเวลาชั้นหอคอยหลังชั้นสองร้อยขึ้นไปอันนี้ข้อควรระวังเนาะในมุมมองของนัทนะครับอ่ะอันนี้คือข้อควรระวังนะครับในมุมมองของนัทฉันคิดว่านัทบอกว่า damage มันจะไม่พอนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเรามาดูดีกว่านะครับถ้าเราจะเล่น combo เนี่ยหรือว่าทำ combo ในการทำ rotate เกี่ยวกับ Frigg เนี่ยเราควรที่จะเล่นยังไงนะครับอ่ะ การเล่น Frigg เนี่ยพูดง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆจัดทีม สายฟ้านะตอนนี้เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วเพื่อนๆจะมีเนเมซิสแล้วก็มีซาเมียถูกต้องไหมมีเนเมซิสมีซาเมียแล้วก็มีคิงนั่นเองนะครับก่อนอื่นเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับเพื่อนๆอาจจะเอาตัว buff อะไรมาก็ได้มาเล่นใช่ไหมครับสำหรับการเล่นอันนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เอา Frigg มาก่อนเพื่อที่จะเพื่อนๆวาง skill น้ำแข็งอ่าวาง skill น้ำแข็งเพื่อที่จะให้เพื่อนๆโจมตีธาตุน้ำแข็งแรงขึ้นพอ Frigg ทำพอ Frigg ลงมาแล้วถ้าเพื่อนๆเกรดเต็มใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆเกรดเต็มแล้ว monster มันมีเกราะเพื่อนๆก็แค่สลับเมอเรียลมากดเปลี่ยนเพื่อกด ultimate เพื่อทำลายเกราะของ monster นั่นเองนะครับพอเพื่อนๆทำลายเกราะของ monster เสร็จแล้วใช่ไหมครับเกราะ monster แตกแล้วเพื่อนๆก็สลับเอาซึบาสะออกมาเพื่อที่จะ buff damage โดยการกด dodge ยิงแล้วก็เก็บ stack ให้ครบพอเก็บ stack ครบแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็สลับตัว มาที่ตัวเอ่อเขาเรียกเพื่อนๆอาจจะเก็บเกจ weapon ให้เต็มเพื่อที่จะกด ulti ก็ได้ถูกต้องไหมเพื่อนๆก็สลับเอา Frigg ออกมาเพื่อที่ทำ damage แล้วก็วนวนวนอย่างนี้ไปเรื่อยพอ Frigg ทำ damage เสร็จแล้วถ้า monster มันยังไม่ตายมันก็จะฟื้นฟูเกราะของมาของมันมาเพื่อนๆก็สลับเอาเมเรียลมาตีทำลายเกราะทำลายเกราะเสร็จใช่ไหมครับทำลายเกราะเสร็จก็สลับไปซื้อบาสะซื้อบาสะ buff เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Frigg วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น step ในการเล่นนะอันนี้โดยเฉพาะใน Bygone Phantasm หลังชั้นสองร้อยขึ้นไปหรือเวลาเพื่อนๆตีมอนส์ยากนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเทคนิคในการทำ damage นะครับในการ rotate นะอ่ะเดี๋ยวถ้า Frigg มาเดี๋ยวนะจะมารีวิวเกี่ยวกับ Frigg แล้วก็ทีมอีกรอบนั่นเองนะครับอ่ะยังไงวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะเพื่อนๆสำหรับการที่เข้ามารับชมนะถ้านัดแนะนำอะไรผิดนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ติชมด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นัด MYRO Gaming ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็นัดไลฟ์ Tower Fantasy ทุกวันประมาณ เจ็ดโมงนะครับแล้วก็จะลงคลิปพยายามวันเว้นวันนั่นเองนะครับส่วนเกี่ยวกับ Lost Ark นั้นก็ยังไลฟ์เป็นประจำเหมือนเดิมนะครับช่วงค่ำนะครับอ่าแล้วก็มีวิดีโอเป็นเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นัดแล้วก็ขอบคุณแก๊งปาวานอ้วนที่เป็นผู้สนับสนุนโดยตรงและน่ารักกับนัดตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวนัดขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับฝนตกอย่าลืมพกร่มนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดูแลสุขภาพดีๆนะครับเดี๋ยวจะไม่มีแรงไม่มีเวลาเล่นเกมนั่นเองนะครับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ